กูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ให้มึง
Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.
กราบสวัสดีทุกท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปในช่องของเรา ถ้ายังไงเผื่อดูจนจบและรู้สึกชอบใจ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ นี้เรามาเจอกับอัตตาเซเนกาเฮ้ยนั่นมันแอตตาเซเนกา จะม่วนขนาดไหนไปชมกันเลยนะครับ อ้าว ยังไง ซุ่ม ครับผมไม่ทันละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังไงเอาเลยไหมล่ะ ไปก่อนแล้วกัน
You're going the wrong way!
โอ้ยผลักผิดทาง ถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กีฬาเอาวะ ยังไงวิเลส เอา เทนนี่แหละเหยื่ออารมณ์
เด็กๆไปน้อง
เอาอีกบอเอาอีกบอ ยังไงให้เตะยังไง พลิกเอาเลยไหมล่ะพลิกเอาเลยไหมล่ะ เข้าไปมีคนตามแน่ๆเลย เอาเวเลส ยังไงเอายุยยุยเอ้ยแท็กหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยลำเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนดึงหนึ่งที ไม่น่ารอดจึกหนึ่งจึกหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ได้แล้วเอาไฮเตะนั่นแน่เห็นนะ เห็นนะอ๋อเทน นี่แหละอ๋ออย่าสวนทางเฉยเอาแท็กหน้าไปหนึ่งทีขังก็เลยไม่ต้องไป เอามันก่อนเอามันก่อน ยิง
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
ยิงไปหนูดีเฮ้ยข้ามไปยังไงวะไฮเตะ เฮ้ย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 แครี่กูจะรอดไหมแท็กก่อนแท็กก่อนไอ้หนูไอ้หนูว่าไง สุดยอดสุดยอดแห่งความเสียสละ อุ้ย อุ้ย ยืนจอแจวะ โอ้เจ็บเว้ย แรงแรงแรง อาเทนเอานิ่งนิ่งนิ่งงงงงแน่แน่จะล่อซื้อ ว่าแล้ว เอาแม่งเลย แท็กทีหลายทีนะเรา เอาฮาเตะวุ้ยแม่งมาอีกแล้วแม่งลำสวยตลอดเลยมี skill ดีดีคีระ สวยสวยอยู่ เอาไงฮาเตะ เอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อน คลิปก่อน สวยไปก่อน เคลียร์เคลียร์
สวัสดีครับ
เอ็งนั่นแหละแท็กหนึ่งทีเด้งดึง โอ้ยขังแล้วขังแล้วมันไม่ มันมีพุ่งหนีด้วย ยังไงเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนป้อมก่อนยิงป้อม สวยสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โอ้เจ็บเจ็บ เออถอยมาสิแม่งตลอดเลย carry ไง ไม่ทันละเอาเด้งดึงเออถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมีมาความแค้นว่ะ อุ้ย เอาไม่รอด สองคนเอาวะเอาวะ อัตยาว่าไง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ น่าจะตาม เอา ยังไง โอ้ยังสวย ข้างล่างเดียว ซุ่มก่อนซุ่มก่อน ซุ่มก่อนเอาเวเลสว่าไง ว่าไงเซนดีจริงนะ
โอ้ดีเหลือเกินนะผู้กอง
เทน เป็นยังไงมาเปล่าเทน ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ดึงไปหนึ่งทีแท็กไปหนึ่งทีพับกันแม่งอีกทีหนึ่ง เสียอารมณ์ ต่อ ช่วยใครล่ะ ไง ไง เฮ้ยเอาปั๊บเอาปั๊บเอาปั๊บก่อน สวยสวย ไง เฮ้ยมาว่ะเอาแม่งเลย เกือบไปแล้ว โอ้ยอติได้อยู่ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปก่อน อุ้ยแม่งมันเจ็บจริงๆว่ะ ขนาดยังไม่มีของเท่าไหร่นะ มังกรก่อนไหมมังกรก่อนไหม เทนเอาเทนมาอีกแล้วเทนแหละมาอีกแล้วเอาก่อนเลยดึงดังหนึ่งที กั้นอีกแล้ว เทน เทนโดนตลอดเลยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตาย ถอยถอยถอย เอาเลยเอาเลย ถอยก่อนเด้อ ไงเอาระยะ รอดไหมน่ะไม่น่ารอดสักขนาดนั้น อุ้ยเอานิ่งนิ่งนิ่งเป็นไรวะ ถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยอุ้ยเอาตายเลยบ่เอาการผิดอีก โอ้ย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  เอาเทนว่าไง เอาให้ได้เลยใช่ไหมแท็กไปหนึ่งที อู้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 ถอยก่อนถอยก่อน
ชิดูย
<laughs> สวยอยู่งานสวยอยู่ น่าได้แล้วมังกรอะ ยังไง เฮ้ยกลางยังไง จะรอดไหมน่ะ ไม่น่ารอดเอา carry แป๊บนึงไฮเตะไฮเตะก่อนไฮเตะก่อนแท็กมัน พับเหลือกัดอีกหนึ่งทีแม่งเอ้ยไม่เคยขังมาได้สักทียังสวยทำดี สวย ยานไม่น่ารอด แท็กไปหนึ่งทีเอาทะลุเฉย เอายุยก่อนเอายุยก่อน เอายุยก่อน เอาแม่งฟิกหนีแท็กไปหนึ่งที มันยังสวยเลย กีฬามันเถื่อนจัดจอแจ๊ะว่ะช่วยเพื่อนกัน ยังไง อู้ กีฬาอย่างเถื่อน เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนป้อมบนป้อมบนป้อมบนดีกว่า ป้อมบนก่อน เออ กลางต่อเลย มายังไงยังไงเอ้าเวเลสซ่าไม่ดูเพื่อนดูฝูง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โดนซะ เฮ้ยเตะมาโอ้ยเอางงงงง โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน พุ่งหนีไปก่อน ไอ้เตะ เกมยังไง จอแจะบอยว่ะ ไอ้สองตัวนี้อีกอะ ไง กีฬาแรงอยู่นะ ทำไปเล่นนะ ป้อมก่อนไหมป้อมก่อนไหมคีบเข้าคีบเข้าเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนยิงป้อม ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม carry ยิงป้อมยิงยักษ์จังวะ แท็กไปหนึ่งที การไปแล้วรอดเฉยยิงป้อมดิ ยิงป้อม เอ้ยไม่ทันละไม่ได้ละ ล้างให้ก่อนไปหนึ่งที ไม่ยิงป้อมวะ
กูเป็นศูนย์ กูเป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ไอ้มึง
พิมพ์ด่าเลยไหมเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยว อะไรอ่ะ มันไม่อะไร มันไม่ล็อก <laughs> แห่งเอ้ย ในป่ามีในป่ามี ในป่ามีนั่นไงเซนก็ดีเหมือนกัน ไม่โดน ต่อแครี่ตามไหมเอามึงเนี่ยแหละเทน ไม่น่ารอดแท็กไปหนึ่งทีจะไปไหนเอาดีดีดีเอา เด้งดึงดังสวย แท็กไปหนึ่งที มีฮาคิจริงๆเลยตัวนี้นะ เส้นมันดีจัดนะ จ้า ต้องอย่างนั้น เอาป้อมก่อนเนี่ย จะแตกแล้วเฮ้ยกลางกลาง ให้เตะ กล้าเข้าหรอกเอาเพื่อนโดน เอาเตะแท็กมันหนึ่งที กันก่อนหนึ่งทียิงป้อมสวย ยังไง เฮ้ย สวย เอาสุด ไฮเตะไฮเตะ จบเลย นายจบได้แล้วขนาดนี้ อุ้ย อุ้ยอยู่แม่งแรงว่ะเอาไฮเตะว่าไงแท็กไม่โดน อุ้ย จนได้อ๋อเด้งดึงด่างอ้าวมาผิดจังหวะหน่อยไอ้หนุ่ม มาผิดจังหวะนะไอ้หนุ่มสวย ขังหนึ่งที เอาเป็นไงล่ะแท็กไม่โดนมี เอ้ยป้อม จะได้ที่ดีๆอยู่มั้งตอนนี้ อ๋อได้อยู่ ถ้าไงรู้สึก เพลิดเพลินหรือ รู้สึกชอบใจก็ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Ay, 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 ay.